君のパートナーって
เอาละครับ สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ
どのポケモンだっけ？
ก็อยู่กับผมนะครับ OverBoot ครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นตามที่ผมบอกใบเอาไว้ครับ ตัวที่เลือดร้อนที่สุดนะครับ ก็คือไคลิกี้นั่นเองครับ เป็นตัวที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าผมรู้สึกบ้ามาก แล้วก็รู้สึกว่ามันมีการบิ้วอารมณ์มากขึ้นนะครับ
サポートセットオッケー、よろしくね。
ก็นั่นแหละ ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะครับ โอเคครับ รอบนี้นะครับ เราเจอกับมานูล่านะครับ น่าจะยังไม่เคยเจอกันมาก่อนใช่ไหม น่าจะอย่างนั้นนะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ถามว่าความเกรงกลัวกับมานูล่ามีไหม ก็ไม่อะไม่มี <laughs> เฮ้ยจริงๆจริงๆผมก็ชอบเล่นคาริกี้อยู่แล้วนะ มา
バトル前ってワクワクするよね。
คาริกี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจระดับหนึ่งว่าเอ้ยชนะแน่นอนเว้ย
相手はどんな作戦を立ててく。
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ รอบแรกครับ ขอบิวลงแป๊บนึงยิงเข้าไปเออได้อยู่
の方が上だけど頑張っていこう。
Bulk Up ครับ มาเดินแบบบอส อะไร อะไร ต่อยเข้าไป อุ๊ย ไม่ถึงครับ โดนเตะลงมาครับ จังหวะนี้ละอัดขึ้นแล้ว Close Combat เออ เต็มสูบลดไปครึ่งหลอดยังไงต่อฮะทุบเข้าไป
相手を吹っ飛ばすと気持ちいいよね。
โอ้โห ติดเคาน์เตอร์ครับ บ้าจริง เขาแปลงเขาซีที่โอ้โห ไวมากๆ อะไร ทิ้งตัวลงมาครับ โอ้ Sonic Slash กันได้ไหมวะ กันได้ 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 นี่ต่อยไป โอ้ ไม่ถึงครับ คน Night Slash ครับ knock off มาไม่ได้
サポートゲージ溜まったよ。
งั้นขึ้นไม่ได้ Night Slash อีกแล้วเหรอเนี่ย อืม โดน knock off อีกทีนึงครับ ยังไง ยังไง โอ้ จะเคาน์เตอร์พอดีครับ โดนจับ เหมือนเขาค่อนข้างจะใช้ Night Slash บ่อยมากแต่ว่าอาจจะหลอกขาก็
これ以上ダメージを 受けるのはまずいよ。
โอ้ชิบหายก็ฟรีครับ Close Combat ฟรี อืม โดนงัดขึ้นครับ แล้วก็ Night Slash ครับ โอ้คน Night Slash ถึงไม่โดนครับ ทิ้งตัวมา โอ้โห ผมนึกว่าเขาจะอยู่ข้างล่างครับ แหม ดูเหมือนว่าเขาจะกด Night Slash ค่อนข้างบ่อยนะเนี่ย เหมือนเขาพยายามให้ผมเนี่ยกดเคาน์เตอร์บ่อยหรือเปล่าเนี่ย
手強い相手だね。
ก็
次はサポ
ก็น่าคิดนะ อ่ะ มาต่อที่รอบที่สองครับ มาดูเชิงกับ Bulk Up อีกรอบนึงครับอืมจะกระโดดทุบไม่ได้ครับ
自分のポケ モンを信じて頑張ってね。
มันขี่น้ำแข็งมาเลยครับ อืม โอ้ย ไอพันครับชนกัน งัดขึ้นครับ งัดขึ้นแล้ว Close Combat อืม เอาไปครึ่งหลอด ฮะ มาอีวุยก็เพิ่มเลือดเพิ่มแรงโจมตีครับ นี่ปาหิน อืมปาหิน
エネルギーを取ると
อืมไม่มาเหรอฮะปาหินอีกทีนึง
共鳴電子が増えるよ。
อะไรน้ำแข็งละอีกยิงเข้าไปกันได้ โอ้โห โดนกรงเล็บเข้ามาครับ โอ้ย จะเคาน์เตอร์ไหมครับโดนไอพันจ่อทะลุแตกเข้ามาครับ
試合はまだ始まったばかり。
แล้วตามที่ knock off
無理は しないで
แล้วก็แปลงครับซีจีเบิร์ดอืม
慎重によ。体力が減っているから気をつけた
จะจับจับไม่ได้ submission เขากระโดดข่วนครับ แล้วก็ตีบนตามด้วย knock off
ここは慎重になった方がいいよ。
แย่ละแย่ละแย่ละอะไรอะไร อืมนี่นะจะจับทุบเข้าไปครับเต็มหัวครับ
共鳴ゲージ満タン。
แล้วก็แปลงครับซีจีเบิร์ด submission cancel ก่อน โอ้โห Sonic Slash มาครับกันได้ จับครับนี่ submission ในตำนานหมุนทุ่มลงไป อ่าเหลือสามสิบเก้าเหรอฮะไหลกระแทกเข้าไปเคาน์เตอร์อู้ Night Slash แตกแล้วเนี่ยอืมเขาตีปกติครับตามด้วย Knock Off ครับ เหมือนเขาจะถอยครับถอยไปตีเลย Cross Chop เข้าไปเต็มเหนียว อ่าหนึ่งเท่าแล้ว ดูเหมือนว่า มันยูล่าค่อนข้างจะกลัวตอนที่ผมไปซิตี้เบิร์ดนะเนี่ยแต่ผมลงทุนมากเลยตะเกียมาครับ Buck Up ครับ Final Round อะไรเตะไม่โดนนี่ต่อยเข้าไปทุบอีกทีนึงอือหือโดนเคาน์เตอร์ส่งกลับมาเดินเข้ามาอย่างนี้น่าจะจับนะเนี่ยอะไรนี่งัดขึ้น uppercut แล้วก็จับครับ submission หมุนทุ่มลงไปเออแรงเหมือนกันนะยังไงฮะนี่จับกากะไม่ได้ครับโอ้โหลงมาโดนโดนตีปกติครับตามที่ Knock Off ขอลองอีกทีนึงขอลองอีกทีนึงกระโดดจับอ้าได้ด้วยจะไปไหนนี่กลับไปเลยกลับมุมไปเลย Buck Up นี่ Cross Chop โอ้โหเสร็จเลยครับอย่างนี้ อืมผมใจร้อนไปหน่อย ผมคิดว่ามันยูล่าเนี่ยน่าจะต้องรีบตีแล้วก็รีบเข้ามาครับแต่ว่าเขาดูไม่ค่อยรีบเท่าไหร่เลย โดนโซนิกสไลด์ไปเต็มนี่อะไรจะกรงเล็บอะไรนี่ทุบเข้าไปเต็มหัวโอ้โหโดนไม้สไลด์สวนกลับมาครับ งัดขึ้นไม่ได้ใช้อีวีครับเพิ่มเลือดเพิ่มโจมตีครับเขาก็ใช้เคสเลียครับเพิ่มเลือดและเพิ่มเกจครับ อืมจะแกว่งรอบสองนี่งัดขึ้นเออจะไปไหนฮะจับครับอ่าเสร็จครับโยนอย่างนี้ Close Combat เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ โอ้เกมแรกนะครับก็เป็นของไคลิกี้ครับเออท่าเหมือนแชมป์โลกมากเลย เดี๋ยวก่อนนี่แค่บิวนะนี่แค่บิวยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม โอเคไหม ตะกี้เล่นลิซดอน ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ไคลิกี้นี่แหละของจริงบอกเลยว่าของจริง มา แต่เกมตะกี้นี่มานิล่าค่อนข้างจะใช้ท่า Night Slash ตั้งหลักเยอะมากนะ หมายถึงว่า มันค่อนข้างจะหลบท่าตีระยะประชิดของคาริกี้ได้เยอะพอสมควร โอเคมางั้นเรามาต่อที่รอบที่สองนะฮะมารอบแรกมาเริ่มกันเลย Buck Up ครับ ทุบเข้าไปเอากันได้รู้ไม่ทุบอีกไม่ได้ครับเคาน์เตอร์เออเต็มเต็ม ไหลกระแทกเข้าไปไม่โดนครับอะไรอู้ Night Slash แตกแล้วอย่างเงี้ย อืมโดนตีปกติก็ตามนั่นอ้อมอีกครับ อืมแล้วก็ uppercut ขึ้นครับด้วยกรงเล็บ ปล่อยเข้าไปนี่ทุบเข้าไปฮะ งัดขึ้น combo ครับต่อยครับแล้วก็งัดขึ้นแล้วก็ Close Combat เออไม่แรงเท่าไหร่แต่ก็คุ้มค่ามายิงเข้าไปโอ้เคซิเลียครับน่าจะแปลงซิจี้เบิร์ดแน่ๆกันได้แน่นอนอ่ากันอีกทีนึงเอาเพื่อความชัวร์ปาหินเข้าไปอืมโอ้โหหินแตกครับยังไม่ปายังไม่ทันปาเลยนี่ยิงเข้าไปครับโอ้โหเขาตีปกติเข้ามาครับโอ้ อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยอืมกำลังจะถอยหลังเมื่อกี้เผลอกดขึ้นอืมโดนจับครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรโอ้ยแตกโอ้เกือบไปแล้วครับเมื่อกี้กดคันกัดกันทันพอดีครับโอ้ Sonic Slash ไม่ได้ครับโอ้จะจับจับไม่ได้โดน Night Slash สวนกลับมาอะไรนี่นะงัดขึ้นโอ้ยไม่ได้งัดขึ้นอีกทีแล้ว Close Combat ครับ อืมไม่แตกครับแตกครับซิกี้เบิร์ดยังมีโอกาสอยู่นี่ทุบเข้าไปเต็มหัวโอ้เกือบไปแล้ว เมื่อกี้เหมือนผมค่อนข้างจะโลนิดหนึ่งนะแล้วก็ใช้ซิกี้เบิร์ดในช่วงเวลานั้นด้วยไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่ว่าเอาเอาก่อนแล้วกันแต้มหนึ่ง buck up ครับแล้วก็ทุบเข้าไปจะกระโดดไปไหนฮะกระโดดไปไหนจับจับไม่ไม่กระโดดเหรอ เคาน์เตอร์ไม่ได้กันได้อยู่อะไรเอ้ย โอ้ยโดนกว่าละกันได้กันได้กันได้ ไอ้พลังนี่ทิ้งตัวลงมางัดขึ้นแล้ว Close Combat อือ
しているけど
ไงฮะเป็นยังไงพลังของ Close Combat น่ะนายน่าโดนคุณสี่ตายไปแล้วใช้เคสเลียเหรออะไรเอ๊ะอะไรตีเลยโอ้ยเขาแปลครับทีจะเบิร์จะได้อยู่แล้ว
試合の流れ
ทุบเข้าไปครับ Sonic Slash เหรอ <laughs> เห็นเห็นเห็นอะไรนาย Slash อะไรนี่ Sonic Counter ครับเต็มเต็ม ยังไงต่อจับกากลับไม่ได้ครับโดนควร อืมอุ้ยโอ้เอาไปขึ้นอืม Night Slash ครับโอ้เป็น combo เลย knock off อีกทีหนึ่งครับ อืมจะได้แปลงซีจีเบิร์ไหมเนี่ยโอ้เข้ามาตามตีต่อครับโอ้แล้วก็จับ รายกาดมากโนไม้โอ้โหเป็นชุดเลย นี่คอท็อปไม่โดนครับเคาน์เตอร์อืมไม่เป็นไรกระโดดทิ้งตัวลงมางัดขึ้นหยุดก่อนหยุดก่อน จับครับเออ Close Combat เรียบร้อยครับบอกเลยว่าเกมนี้นะฮะมานิล่าไม่ใช่ คนที่จะมาจัดการกับไคริกี้ของผมได้แน่นอน <laughs> โอเคครับคลิปนี้นะครับก็จบลงแล้วนะครับเกมนี้ก็เป็นของไคริกี้นะครับ โอเคแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะคลิปหน้านะครับก็จะเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับก็เพื่อนๆน่าจะชื่นชอบกันนะครับโอเคงั้นเราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
バトル満足できた？